สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมหลายเดือนเลยนะครับวันนี้ก็จะ เริ่มกลับมาทำคลิปแจกต่างๆแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแจก mod ท่าทางนะครับผม ที่มีในออนไลน์นะครับผมแต่อันนี้มันเป็น เอามาลงออฟไลน์นะครับ ท่าทางจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่ก็นะครับผม V15 นะ วิธีการเลื่อนก็นี่ครับนี่เห็นไหมเห็นปุ่มที่ผมไหมน่ะปุ่มกลางหน้าจอน่ะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มันขโมยรถกูอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้เหี้ย แม่งจอดอยู่เฉยโดนขโมยเฉยวะอ่ะมาเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะ วิธีการกดใช้ก็เป็นเนี่ย วิธีการเลื่อนมันก็จะเป็นอยู่ตรงกลางหน้าจอเลยนะวิธีการเลื่อนแล้วก็ขึ้นก็ อยู่บนตรงกลางนะ วิธีการเลือกก็กดตรง มุมขวานะนี่ตรงนี้เห็นป่ะนี่ครับผมท่าแรกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ท่าที่สองก็จะ เป็นท่านั่งเฮ้ย ไอ้เหี้ยมือพุ่งมาจากไหนวะเนี่ย ต่อมาก็ท่าที่สามนะครับ นี่ท่านั่งแบบนี้เฟี้ยวเลย ท่านั่งที่สี่นะ เอ้ยอย่างเฟี้ยวมีท่าแดนด้วยนะท่าเต้นนะ ท่าเต้นก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ กดให้ดูทีละอันเลยนะ นี่ ปึ๊บ นี่แล้วก็ท่านั่งแบบนี้นะครับผม เนี่ยเอาไปถ่ายรูปได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ถ่ายรูปนะถ่ายในออฟไลน์นะมันจะ ภาพมันจะสวยนะถ้าเราลง mod ภาพนะ ต่อมาก็อีกอันหนึ่งนะ แอนิเมชันอีกอันหนึ่งนะก็จะเป็น อันแรกก็จะเป็น ท่านอน ปึ๊บ เยอะมากเลยนะครับผม สำหรับท่าทางนะ ทุกคนก็ ไปหาโหลดมาได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้ล่างช่องผมเลยนะ ส่วนวิธีการลงก็จะเป็น ลงเหมือน GO ทั่วไปเลยนะครับลงเหมือน mod ทั่วไปอะนะ mod GO ทั่วไปเลย นี่ท่าเต้นอันนี้ก็จะเป็นท่านั่ง นี่ยังเฟี้ยวอ่ะ เย้แค่ เย้ยังหล่อเลยอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับท่าทางนะ วิธีการกดออกก็นี่ครับกดตรงเมนูมันเลยนะนี่มันก็จะออกให้นะ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับท่าทางนะท่าทางแบบ FiveM หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะ โอเคครับ
มันก็คงไม่แปลกที่ move on เป็น roller coaster เวลาที่เธอไม่อยู่แน่นอนตอนนั้นผม solo block แล้วเวลาที่อยู่คนเดียวผมมีเพื่อนสนิทเป็นโลโก้โคกแล้วก็มีความสุขที่เป็นเหมือนยาพิษในเวลาที่ซิบจะเหมือน overdose.